สบายดีสบายดี FC ทุกคนเด้อ
เป็นลูกหาเขียดด้วยหนึ่ง
นี่ เห็นอีหยังบ่ <laughs> วันนี้เราสิไปหาขุดเขียดกับอีแม่เนาะนี่สองคน ตะเวนกันสายแล้วเนาะแม่แดดขึ้น <laughs> ตะเวนขึ้นสูงแล้วเนี่ยแดดแห้งจัง ไปหาขุดเขียดอยู่ห้อง ห้องก็คือห้องเนาะจะไหนวะ
ห้องคือห้องมันจะห้วย
ห้องคือหยังวะห้องก็คือห้อง
ห้องกะ ห้องกะห้องห้วยกะห้วย
ห้องก็น้อยก็ห่วยเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่าห้องเป็นไงบางคนเพิ่นอาจสิบ่ฮู้ว่าห้องอิหยังคือห้องวะ
ห้องกะคือสายน้ำยามฝน
นี่ อุ้ยแม่เพิ่นพายกระตามีคองนะแม่จะเอาบ่กระตา
ว่าบ้าน บ้าน
เออเพิ่นบ่เอากระตาไปหาหน่อไม้นำดิ
นี่ก็
อ๋อคนบรรยากาศแบบ เย็นสบายขนาดเลย มีบนป่าบนดอน บนนี้มันแห้ง พี่แม่บอนขี้หินพี่
มันบ่มีว่าง
นี่ทุกคนนี่ห้องของเรานี่ ในก้อนหินนี่เจ้าสิมีโอ้
เป็นสัตว์อยู่
แงะมันก่อน แล้ว มันซุ่มอยู่เลยแม่
เดี๋ยว
ไป ห้าวเราบ่เห็นตัวเขียด โอ้เยอะ
เขียนบูจ่อย
ไอ้ใส่แม่
เย่
นี่ตัวใจจ้อยนึง
เขียนได้ลาย
เอออยู่ในก้นขี้หิน เอ้าไปอีกแล้ว
ไปก็ได้มันยังหนาวอยู่
ท่านไปหากันคุดอัน จับเขียดแล้วต้องห้องขับห้อง <laughs> เพราะว่ามันเต้นไปแล้วก็ ไล่น้ำเบื่อได้บัดนี้ อ๋อมาบนนี้ได้3ตัว
หรือว่าเป็น
เปิดแล้ว อ๋อนี่เป็นถ้ำเข้าไปไปนี่ส่งจะมีเขียด
ไปบนละสามตัวเว้ย
สองตัวบุ
มันหลังเขาทำ ไม่ได้จะเล่า
เออ เออ
ตัวที่มันก็เลี้ยวเลย
แม่เจ้าเงี้ยมึงอะไรตัวนี้
เนี่ย
โอ้ย โขเบิ่งให้แม่ งูกระปูบ่ ไปหาบ่มันมี
พูดแล้ว เขาเอาบ่เลย
หาในสลามแบบนี้ แม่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 นี่ ไปเร็วไปเร็ว
บ่ทางหลังก็มีบ่
บ่
อันนั้นแหละ
บนไปเนี่ยกินนี่ แม่นจะบ่เนี่ย
นี่แหละ
ไปแล้ว
นี่นะ
ใช่
แต่จะจ่อยนะ
เดี๋ยวจะจ่อยปิ้ง
จ่อยจี้พี่บ่
นี่มันจะขึ้นอันนั้นกาแฟขนาดนั้นเขียดน้อย ฮ่าไปละ
จ่อยจี้พี่
ฮ่าน่ะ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 ตัวบักใหญ่
อันนั้นกันตัวเป็นตัวใหญ่ฮะ
บ่ทันแล้วเขาทำแล้ว
ตัวเป็นตัวใหญ่
เขาทำแล้ว
นี่
นี่เดี๋ยวเขาจะสะเบิ่งในนี้ก่อน ทรงจะมี
เห็นบ่จะสูงอีก
อุ้ย
นี่บอกมีหมาไล่
อุ้ย เขาทำอีกแล้วตัวที่ชอบแม่
ได้เลย
มันเข้าแต่ถ้ำมานี่ เฮ้ยบ่ได้จักโตเลย โอ้ย เขียดกับบ่ได้ซ้ำ นี่แต่หอยสองโตโอ้ยสองอันนี่ เอาเสยใส่ถุงไว้ ไปบอลไหม ได้คุบเขียดเข้ามาเมื่อยหักบ่ได้จักโต เขียดเขางูยัง ทางค่ะคุบดูไหม
นี่งูยังดิ จุกเอาแล้ว
บ่ได้ยานงู
หนาหูไปที่
โอ้ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ็ดตัวเดียวก็บ่ได้
ไปแล้ว ไปเดี๋ยวแม่ เต่งอยู่ข้างนอกนะ เขาบ่ได้จ้ะ
นี่
เฮ้เฮ้
หนีไป
มีทุกคนได้แล้ว <laughs> ดีใจได้ตัวเดียว
ไปทางไหนจำหอย
หอยใส่กระเป๋าเขาเลย
บ่กิน ได้กับปูเลย
เขียดเข้าหูนี่อีกแล้ว ใหญ่วะ
นี่คือ
นี่คือหกแผ่น
ขุดเคยเบิ่งนั้นบ่เด่น
เอ้ามันมีน้ำชานี่
พี่ขุดทางพี่ละบ่
บ่เคย เบิ่งงานนะแม่
มันอึด
โอ้แม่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  ไหน โอ้
ตองเป็นข่าวโลกแก
คุยแบบเบื่อ
จำกบบ่
ให้จับกบ <laughs> ก็น้อย มันแดดมันก็เป็นอันนี้แหละแม่ งานห้องอีก เบิ่งมือกระปูอะ
นี่เลี้ยวเอารถ กองข่าวมาเลิกกัน
มีได้ไหมเอ้ย
บ่หูละลาบ่
ป้าตาขุดไว้เด็ดใจ กระปูกระบ่มี โอ้ ชอบเบื่อก่อน ไปบ้านใหม่ต่อทุกคนมานี่ แม่ลงลงผมแม่ อ๋อแดดกับแบบส่งนะ แล่นเต้นเดาะเต้นดอดกินนี่ ไปบ่แห้ง เห็นบ่เฮาซักอ๋อตัวใหญ่ดีทุกคน
ซับลีนมันนี่
<laughs> ไปแล้วตัวหนึง ว่าสิเขี่ยเบิ่งลิ้นซื่อๆ ก็โดดจบออกไปเลย บ่ละบ่ อ๋อได้สองตัวตัวหนึ่งเขาไปแล้ว เออไม่หาจกแถวคุมเลย มีอีกดิ โอ้ยสี่ตัว
เป็นขาค้ำ
อ๋อเขียดขาค้ำไหม เออขามันเหลืองนี่ขามันเหลือง
อัดไว้อัดไว้
อะไรคือเก่า ป้าแล่นน้ำตัวหนึ่งบ่ได้
ที่ดินที่
เคดินสิก็ได้
หาคุกหูแทน
ให้ได้กูเจ้าเราในทีม
นอนนาอยู่บ่
ป้าไก่ ไก่หลายแท้
หาเขียนหาบ่มี
ไก่ละหลายดิ จิบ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  อ๋อทุกคนเนี่ยเพิ่นก็เขาเจ้าก็เลี้ยงไก่
ว่าสิมาก่อกระเป๋า
อันนี้คือหญ้าเพิ่นเอาไผ่มุงเถียงมุงเฮือนเนาะนี่ คักขนาดอ๋อทุกคนนี่แห่
เรา
แห่นี่ แห่แล้วก็ส่องด่างพุ่นเนาะ ไว้ตึกเอาป่า ป้างัวเรากระลายอะไร
มาไว้เล่าเบอร์นอนบ้านเนี่ยทำมาน่ะ
โอ้ยเจ้าตัวเล็ก น่ารักน่ารัก มานี่มานี่ไว้ นี่ <laughs>
น้ำสูบไว้ให้เพื่อนกินบ่นี่ค่ะ ซักไว้ให้ เอายาน
งัวยานกอง <laughs> จะเอ๋ บ่ต้องยานบ่ต้องยาน
กลางละนั่นละวางนั่นละ วางกลางนั่นละ
ป้างัวเรากระหลายขนาดทุกคนมีแต่ตัวเป็นตาแพง สีแบบคล้ายๆกันหมดเลย โอ้งัวเฮาน่ะบ่หลายซะมีเนาะ <laughs> อันนี้หลายขนาดเลย ขี้ด้วง นี่เก็บขี้ด้วงว่าด่างไผ่ อย่างไม้กุ้งนะแม่ แม่ว่าสิพาไปเบิ่งต้นมัน อันนี้มันตก
ขี้ตกขี้ตกขี้ตก
อันนี้มันตกลงมาเป็นอย่างนะนี่
ต้นกู
ได้ทุกอย่างมาเนี่ย
เข้าป่าบ่
นี่ต้ นที่มันตกลงมา
เข้าป่าหา
ต้นไม้กุ้งนี่ ต้นละสูงเลย มันก็จะเป็นขี้ด้วงนั่นเอง ขี้ด้วงหรือว่าขี้ตก
ดูควันออกมาแต่ละเอินขี้ดื้อกัน
ด้วงได้ควันออกมาแล้วแม่ โอ้ยสูง ถ้าก็ได้แนวมาดังไพ่เถอะเด้เฮาก็ได้
โอ้ยดังลายเลยนะพี่ หอมได้ขี้ดูบ่เป็นพิษเป็นไข้ได้
เต็มไงไง
บ่มีสารเคมี
ป้าได้เกือบเต็มถุง หุบเอา ก็เป็นอย่างค่ะในด่างไพ่ติดคักลูกคักขนาด
หอมกุ้มเลยแหละ
กลิ่นมันก็หอมหอม
มาจวบเอาตลอดได้เลยนะ
ตกตลอดเลยไง
จามเธอมาเอาได้
อ๋อโห ได้ ดังไพ่หลายเดินเติบเลยนี่ ได้เกือบเต็มถุงยาง
โอ้ ยอมเอาได้
มาฮอดเที่ยงแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งเขียดเลย นี่ตัวใหญ่
เว้ยเอาพักอีก
อันนี้คือตัวแม่หามาเมื่อวานนี้พร้อมเนาะ
มาเว้ย
แล้วก็หามามื้อนี้พร้อม
เพื่อที่หูเบิด
รวมกันนี้ได้หลายเลย
บ่กล้าที่จังนี้
โตมายงจงเจง โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
บักไม้ขี้แล้วที่จัง มา
ปิดสำนีเด้อฝากกดติดตามไปเด้อบ๊ายบายจ้า ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เสียดายนะมันโบด้วย